นี่ก็คือทอดมันปลาอินทรีย์ไม่ใส่แป้งเลยนะครึ่งโลวันนี้ไปช่วยอุดหนุนร้านซ้อแตงเราจะมารีวิวตัวนี้กัน เราลองแหละ แล้วเราก็จะปั่นเอาน้ำมันพืชกัน ถูมือ แล้วก็แค่นี้กัน จะไปใส่ไป เพราะว่าเวลาลองมันจะได้ไม่ติด โอเค ถูมือ ทีนี้ เราจะทำให้กลม สวยๆน่ากิน อ๋อไม่เห็นโอเค ทางนี้ ใช่ไหม เราก็ขิงกลม กลมไปแล้วไหมมันก็ตบเบนๆจิ๊บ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  แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ตั้ง ก็ประมาณนี้ ชิ้นใหญ่แบบแรงไหมวะ เล็กกว่านี้สักนิดหนึ่ง ไหม ชิ้นเท้าแรง ประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำ ห่อไข่ ห่อไข่ นี่อาจจะห่อไข่ ไม่ อ๋อ กลายเป็นไข่ระเบิด เอ็นมาโอเค โอเค 1ถุงก็จะได้ประมาณนี้ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกัน เดี๋ยวเราทอดใบกะเพราก่อนนะ โอเค พอแล้วนะ ไม่ใช่อะไร กดทอดน้ำมัน นิ้งปนี้ก็ได้แล้วแล้วเนี่ยกะเพราแดงสีมันจะฝันนี้ ถึงแต่สีเขียวๆไปกะเพราเขียว มันจะมีสองแบบ นี่ ได้แล้วก็เอาขึ้น เราก็เอาลงไปทอด ใส่อีกใส่อีก ว้าย โอ้ยเกือบดำ ชาบไม่แบบ ได้ ยัง ตอนแรกมันไม่แถวนี้ถึงมันพองแถวนี้ มันจะเคี่ยวลงไหม
ไม่ปวด
นี่ได้ยังอ่ะแม่
เออทอดปลา
อันนี้
ทอดมันปลา
อันนี้
ทำให้บาง
บางบาง เนี่ย
อืม
ทุกอย่างอ่ะ
เออเดี๋ยวที่
เนี่ย
ส่วนจ้อมอืม
แล้วจิ้มแม่
เออนั่นน่ะ
เอา
เตี้ยมาแบบนั้น
นี่ไง
ทุกได้เลยยกตามมันมา
ว้ายอู้ว้าอู้ โอ้ว้าว้าว้า
เลยตามมันมาอย่างเอง
เนี่ย
เออ
โอ้ยเอาออก
ทอดปลา ทำปลาไหม
กลางเลยอุ้ย เยี่ยวเอาอันออก เอาไปเลย นี่ได้เดียว อ๋อมันเยี่ยวลงอีกนึง
เออ โอเคได้ตาอันโน้นแต่ตามมันมาเลย
เยี่ยว
มันเบี้ยวของนี้อีกนะ ส่วนจ้อมส่วนจ้อมตัก
นี่ได้
อืม
ได้เดี๋ยวได้
เออ ตักไม่ได้ประมาณนั้น เที่ยวอย่างนิดเดียว
อ๋อ เราต้องทอดไข่ เนี่ย ไม่ได้ผิด อร่อย